สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับสิเอารถไทรทัน GT สีบรอนซ์เงินนะครับเกียร์ธรรมดาพี่น้องราคา 883,000 บาท แต่งรอแบบนี้นะครับ เน้นใส่งานนะครับพี่น้อง หลักๆเลยก็สิพาพี่น้องเบิ้งนะครับพวกชุดแต่งพี่ไหนพี่น้อง ลูกค้าอยู่ชลบุรีเด้อ นะครับ โอ้ลูกค้าชลบุรีนี่หลายเลยพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้นี่นะครับเบิ้งเอานะครับชุดแต่ง เซตเดิมเลยครับชุดดำเงาสเกิร์ตหน้าดำเงาตัวอักษรแบบนี้นะครับ เซตคิวล้อแบบนี้ครับ เนี่ยเบื้องข้างๆนี่ครับล้อแม็กล้อเลยครับ ล้อแม็กใส่ยางเลนโซ RT 07นะครับแม็กที่ E 37นะครับเอื้อนง่ายๆนะครับนี่ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสีเทานะพี่น้อง กระจกดำ กระจกดำเงาบันไดข้างมือเปิดนะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวไปส่งลูกค้าเดี๋ยวก็จะสัมภาษณ์ให้เบิ้งคือเก่าแหละพี่น้องสัมภาษณ์ ความพึงพอใจลูกค้าเห็นรถเราเป็นยังไงจังซี่ครับอันนี้พาพี่น้องเบิ้งเบื้องต้นก่อนเนาะนะครับถ่ายเป็นไงพี่น้อง ขอบเปิดถ่ายมีเบาะรองมือนำนะครับขอบไฟถ่ายกันชนถ่ายดำเงานะครับนี่ มาเบิ้งภายในก็จะมีเบาะหนังนะครับพี่น้อง เบาะหนังหน้าจอปุ่มสตาร์ทกล่องรอบคันเห็นเลยนะครับรุ่นนี้ครับนี่ครับภายในประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปส่ง มอบแล้วก็สีสัมภาษณ์ลูกค้าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับสีบอลเงินก็แต่งออกมาแนวประมาณนี้นะพี่น้อง เน้นใส่งานแบบลุยๆอย่างน้อยยางนะครับแต่ว่าการพวกของแต่งที่ลูกค้าว่าเอา roll bar เนาะเพิ่นเลือกมาเองเนาะนะครับสำหรับชุดแต่งกับแต่งเต็มให้คือเก่านะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับไปส่งมอบลูกค้ากันเลยครับไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่แดดแล้วก็พี่ออมเนาะครับผมมื้อนี้นะครับพี่น้องโอ้ดีใจหลายได้มาส่งให้
สวัสดีครับ
FC อยู่ที่ มาบยางพรเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวสอบถามเนี่ยอัน เห็นผมจากช่องทางไหน ที่ว่า ติดตามผมนี่ไหม
Facebook ครับ
Facebook มิซูอีสานเนาะครับผม
ครับ กับ YouTube
YouTube มิซูอีสานอ๋อครับผมแล้วติดตามโดนปะไหนครับ
ไอ้ผมติดตามนะประมาณ2 ปีแล้วครับ
ประมาณ2 ปีหูสุดยอดเลยขอบคุณหลายๆเลยครับผมขอบคุณครับผม
ครับ ครับผม
เป็นอย่างที่เลือกตัดสินใจซื้อครับ
รอครับ
แต่งรถรอ
เข้มแมนฟังได้ดังใจเลย
โอ้ ครับผมอันนี้ตามสั่งทุกอย่างเลยเนาะครับครับ
แมน มักจังไดจัดให้เลย
โอ้สุดยอดอีนี้เนี่ยครับอันนี้ก็คือการันตีคือว่าแบบ การันตีเรื่องของแต่งเนาะ
ครับผม
ครับผมเราการบริการเนาะเอาคุยกันแบบง่ายๆอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ครับผมแมนครับ
เออสุดยอดเลยเห็นรถแล้วเป็นยังไงถึงใจวะ
ถือใจครับโอเคเลยมากแห้ง
ถึงใจคักเลย <laughs> สุดยอดเลยนะครับอันนี้นะครับพี่น้องลูกค้าเพิ่นเลือกเองหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็เฮาก็ จัดการแต่งให้ก็บ่มีอันไหนเก็บเพิ่มเนาะพี่เนาะ
บ่มีครับ
ครับผมนอกจากนอกเหนือที่เฮาสร้างเพิ่มเองเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวสอบถามพี่ผู้หญิงหน่อยนะ เอาเห็นรถแล้วเป็นยังไงครับ
งามจ้ะ หล่อ หล่อหล่อถูกใจ
เราสุดยอดเลยนะบ่ผิดหวังกันวะครับโอ้ยสุดยอดเลยนะครับเห็นลูกเดี๋ยวผมขอ
<chuckles> แม่นจ้ะ
นะครับเห็นลูกค้ามักจังสี่ดีใจนะครับผมก็ดีใจได้แต่งรถให้เพิ่นนะครับก็ตอนนี้นะครับผู้ใดที่อยู่ อยู่มาบยางพรเนาะอยู่ในอมตะเนาะ
แม่นครับมาอย่างพ่อนครับ
ครับผม อยากเบิ่งรถตัวจริงนะครับอยากขอว่าเบิ่งรถตัวจริงติดต่อผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เบอร์พี่แดดไปเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็เขาว่าเบิ่งรถตัวจริงนะว่าอยากได้แบบใดนะครับ เดี๋ยวอยู่ต่างจังหวัดจังซี่ไฟแนนซ์เป็นจังไดพี่ยุ่งยากวะ
ง่ายครับ ถึงบ้านเลย
มาฮอดถึงนี่เลยแม่นบ่
ถึงที่เลยครับ
โอ้สุดยอดนะครับก็ตอนนี้มันก็สะดวกสบายขึ้นแบบ
แม่นครับ
หลายเลยครับการจองเฮากับจองออนไลน์กันเนาะพี่เนาะ
จองออนไลน์ครับ
โอนเข้าบริษัทเนาะครับผมแล้วก็ไฟแนนซ์ก็แล่นมาฮอดบ้านเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าสะดวกบ่เอาในระดับหนึ่งบ่
สะดวกครับง่ายครับ
ง่ายครับเล่นวะ
คุยกันง่าย
ครับครับนี่การันตีได้เลยครับพี่น้องเด้อผู้ใดที่กำลังเบิ่งอยู่กำลังสิตัดสินใจนะครับหรือว่าอยากเข้ามาเบิ่งรถตัวจริงนะครับ สอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แดดและก็พี่อ้อมหลายๆนะครับผมสวัสดีครับ
เลยครับ